เด็กมันสิหลอกบ่ มันผู้หญิงบ่ คิว 74
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม นี่ วันนี้เกือบซวยแล้วผมนะครับ เกือบซวยนะครับ นู่นอยู่บนหลังคานะครับ อยู่บนหลังคา เหล็กขาดนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนต่อนะครับ เหล็กผมไม่ได้เป็นคนต่อ ผมก็ไม่ได้สังเกตนะ เพราะว่าเอาเหล็กเก่ามา แต่ว่ามีคนต่อนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนต่อเหล็ก ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ เหล็ก นี่ หักนะครับ หักลงมานะครับ มือผมไปคว้าด้านบนไว้ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ย โอ้ ป่านนี้อาจจะไปแขนขาหักก็ได้นะครับ โอ้ นะครับ นี่ หลุดลงมาจากข้างบนนู่นนะครับ หลังคานู่นนะครับ ผมเหยียบอยู่ เหยียบปุ๊บมันหักพั่วเลยนะครับ เหยียบเดินไปเดินมามันก็ไม่เอะใจว่าอะไรนะครับ มันก็ทาสีไว้นะครับ เราก็ว่าเหล็ก เราก็ไม่ได้ดูดีนะครับ ได้ดูดีก็เหยียบอยู่ทุกวันนั่นแหละ แต่ว่ามันหักนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนต่อนะครับ คนอื่นเป็นคนต่อเหล็กนะครับ โอ้ อันตรายนะครับ แต่เชื่อมเหล็กไม่อยู่นี่ แต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดขึ้นสูงๆนี่ผมจะเชื่อมเองนะครับ ไม่ให้คนอื่นเชื่อมนะครับ อันนี้มีคนเชื่อมไว้นะครับ มีคนเชื่อมไว้ ร่องรอยการเชื่อมไว้ ก็ว่ามันแน่นนั่นแหละ ก็ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ดีว่าคว้าเหล็กไว้ทันนะครับ โอ้ ดีว่าคว้าเหล็กไว้ทันนะครับ นู่นสูง 3 เมตรนู่นท่านผู้ชมนะครับ สูง 3 เมตร 3 เมตรกว่านู่นนะครับ นู่นร่วงลงมาจากข้างบนนู่นนะครับ จับเหล็กไว้ทันนะครับ โอ้โห ถือว่าปาฏิหาริย์หลวงปู่รอด แต่ว่าแขวนหลวงปู่รอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อวานนี่ โอ้ย นี่ ถ้าไปซื้อหวยเพื่อนบ้านนี่ถูกเลย เลขออก 75 นะครับ แต่พอดีมันเป็นเหตุเกิดวันนี้นะครับ 175 นะครับ นี่หลวงปู่รอด เกือบซวยนะฮะท่านผู้ชม โอ้ย นะครับ เมื่อวานลูกน้องก็โดนไฟดูดนะครับ พ่อใหญ่อ้วนโดนไฟดูดนะครับ เกือบอีกนะครับ โอ้ สงสัยเจ้าที่จะแรงหรือเปล่า หรือไม่ได้หยอดหรือเปล่า ทางนู้นเขาบอกว่าไม่ได้หยอดเลย ยังไม่ได้เอามาหยอด คนเสื้อส้มนู่นนะ เสื้อส้มกับ <laughs> เสื้อส้มบอกว่ายังไม่ได้หยอดเลยนะครับ ยังไม่ได้หยอดเลย เกือบงานเข้านะครับ เมื่อวานพ่อใหญ่อ้วนก็โดนไฟดูดนะครับ วันนี้ผมเจอกับผมเลยนะครับ นี่ร่วงลงมา 3 เมตรกว่านะครับ 3 เมตรนะครับ ดีว่าคว้าเหล็กไว้ทันนะครับ โอ้ ถ้าเป็นไม้มันก็จะแกะแกะอยู่นะครับ อันนี้มันเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กพอดี หลุดแบบปุ๊ดเลยนะครับ ปุ๊ด มือผมดีว่าผมมือเร็วนะครับ เหมือนมือลิงอะไรประมาณนั้นน่ะ <laughs> คว้าไว้ทันนะครับ ข้างบนนู่นนะ บนหลังคานู่นนะครับ โอ้ เกือบงานเข้านะ เอาไปเหยียบเชื่อมเหล็กนะครับ มันหักนะครับ มันหักรอยต่อนะครับ รอยต่อผมไม่ได้เป็นคนเชื่อมเองหรอกนะครับ มีคนเชื่อมไว้นะครับ แต่ปกติถ้าเชื่อมนี่ผมแบบ ถ้าไม่มั่นใจจริงๆผมไม่เหยียบนะครับ ผมก็ โอ้ ก็ดูไม่ดีด้วยแหละ เนี่ยเขาเรียกว่าทำงานประมาทนะครับ ไม่ทำงานประมาทนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นที่ปาฏิหาริย์หลวงปู่รอดก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็แขวนหลวงปู่มานะครับ แขวนช่วงนี้แขวนหลวงปู่รอด นี่ เกือบพี่น้องเลย หลวงปู่รอดนะครับ รุ่น 1 นะครับ นี่หลวงปู่รอดนะครับ สาธุบารมีหลวงปู่ เอาไปซื้อหวยดีไหมท่านผู้ชม หวยใกล้จะออกแล้วด้วย 175 นะครับ สงสัยจะไปซื้อหวยแล้วไหม 175 นี่หลวงปู่รอดนี่ปาฏิหาริย์จริงนะครับ แต่อาจจะเป็นที่เราแบบสะเพร่าเองนั่นแหละนะครับ แล้วก็มือเร็วนิดนึงนะครับ ก็เลยจับไว้ทันนะครับ ร่วงลงมาจากหลังคานู่นเลยครับ มือคว้าเหล็กไว้ทันนะครับ <laughs> นี่ ทำงานก็ประมาท อย่าประมาทเด้อท่านผู้ชมนะครับ อย่าประมาทนะครับ เดี๋ยวจะไปลุ้นเลขหน่อย 175 งวดที่จะถึงนี้ 16 เมษา